YG Entertainment ครับราคาเดินหน้าปรับตัวบวกขึ้นมาได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับหลังจากที่มีข่าวว่า BLACKPINK เนี่ยตัดสินใจต่อสัญญาโดยทาง YG ออกมาเปิดเผยนะครับบอกว่าบริษัทประสบความสำเร็จในการเจรจาบรรลุข้อตกลงกับสมาชิกศิลปินกลุ่ม BLACKPINK นะครับทั้งสี่คนเลยครับโดยการเซ็นสัญญาเจรจาของ BLACKPINK เนี่ยก็ทำต่อเนื่องมานะครับตั้งแต่สัญญาหมดลงไปเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแล้วก็มีการตัดสินใจต่อสัญญาดำเนินกิจกรรมในนามวง BLACKPINK ส่วนบุคคลสำหรับสมาชิกแต่ละคนเนี่ยก็ยังไม่มีข้อสรุปนะครับเพียงแต่มีโรเซ่คนเดียวเท่านั้นที่ชัดเจนแล้วก็ต่อมาก็มีการเจรจาเพิ่มเติมนะครับทำให้ล่าสุดมีความชัดเจนมากขึ้นจนหนุนนำทำให้ราคาหุ้นของ YG Entertainment บวกขึ้นมาได้ถึงกว่าเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เช้านี้เริ่มย่อลงมาบ้างนิดหน่อยแล้วนะครับชวนที่แบงค์ไปดูหุ้นของ YG หน่อยครับ
ครับผม คำว่าต่อสัญญาในที่นี้คือผมคิดว่าน่าจะเป็นการทำงานในแง่ของวง BLACKPINK นั้นยังอยู่ แต่แต่ละคนก็จะมีสิทธิ์ในการออกอัลบั้มหรือไปทำกิจกรรมส่วนตัวของตัวเองกันต่อไป แล้วก็เอาตารางงานมาบรรจบกันนะ โดยที่อาจจะต้องให้ priority กับวงมากกว่าตัวเอง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อดีข้อหนึ่ง เราก็จะได้เห็นสาวๆ BLACKPINK นะ ออกเพลงซิงเกิลใหม่กัน หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น คุณแซมซ่าบอกว่าผมจ้องตาไม่กระพริบอะไร ผมไม่จำเป็นต้องมาดูตอนไลฟ์ตอนนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมไปเปิดดูส่วนตัวก็ได้ อย่ามาจับผิดผม
<laughs>
คุณผู้ชมชอบคนไหน ผมเนี่ยนะ ผมเป็น ผมเป็นแฟนพันธุ์แท้ อ่า พี่จีซู แต่พี่จีซูต้องบอกว่าเต้นแข็งแรงน้อยสุดในวงเลย ได้ความน่ารัก อ่ะ ไปดูที่กราฟครับ ตัว YG Entertainment ราคาดีดขึ้นมาเมื่อวานนี้นะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช้านี้เนี่ยอยู่ที่ลบละ ย่อลงมาแต่ย่อไม่เยอะ ย่อประมาณลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ก็แปลว่าตัวสัญญาณเขาว่าจริงๆแล้ว YG เนี่ย ตอนนี้เขาออกอีกวงหนึ่ง อ่า วงชื่อ Baby Monster ซึ่งเดบิวต์ที่ผ่านมาตอนแรกสมาชิกวงอ่ะมีเจ็ดคน แต่น้องแอร์ยอนเนี่ยเขา YG ให้เหตุผลว่าเป็นเหตุผลทางด้านสุขภาพ ก็เลยออกมาเพียงแค่หกคน แต่มันก็มีกระแสไงว่า เฮ้ย ไม่เห็นแอร์ยอนที่ตึก YG เลย แล้วการออกมาแล้วเต้นอย่างนี้ แล้วเหมือนกับว่าท่อนบางท่อนมันเหมือนกับ จริงๆแล้วเพลงมันถูกคิดมาให้มีแอร์ยอนมีส่วนร่วมด้วยเนี่ย แต่ทำไมมันแบบว่ามันกลายเป็นไม่มีเขา หรือต้องออกจากวงไปเลย หรือมีข้อขัดแย้งกัน มันก็เลยกลายเป็นว่าณตอนเนี้ยมันที่ยังพึ่งพิงยังพึ่งพาได้สำหรับ YG ก็มีแค่ BLACKPINK อย่างเดียว เพราะนั้นคือพอ BLACKPINK เนี่ยต่อสัญญามันก็เลยทำให้ราคาดีดขึ้นไป แต่ผมเอาใจช่วยนะ เพราะว่าวง Baby Monster เนี่ยมีน้องคนไทยอยู่ในนั้นสองคนนะ เพราะนั้นคนไทยเราไปให้กำลังใจคนไทยด้วยกันด้วยนะครับ